สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง Gunnerขยี้ข่าว วันนี้จะมาสรุปข่าวสารตลาดซื้อขายนักเตะสโมสร Arsenal ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ เทพเดวิดยืนยันโอบาเซ็นแล้ว สาม ปี เดวิดออนสตีนจาก The Athletic ประโคมข่าวปิแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง กองหน้า Arsenal เตรียมเซ็นสัญญาระยะยาว สาม ปี พร้อมขึ้นแท่นนักเตะค่าเหนื่อยแพงที่สุดในสโมสรทันที หัวหอกวัย สามสิบเอ็ด ปี ซัดไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูเมื่อฤดูกาลก่อน โดยเขาตกเป็นข่าวเจรจาสัญญาฉบับใหม่มาแล้วระยะหนึ่ง และล่าสุดได้ตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว การเจรจาอย่างยาวนานทำให้ตอนนี้โอบาเมยองจะกลายเป็นนักเตะค่าเหนื่อยแพงที่สุดของสโมสรปืนใหญ่ แซงหน้าตัวเลข สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเมซุตโอซิลแน่นอน รายงานยังเปิดเผยว่ากุนซือคนหนุ่มรวมถึงพ่อของนักเตะ คือคนที่มีอิทธิพลอย่างสูงในการโน้มน้าวให้เขาตกลงฝากอนาคตในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมต่อไป ดาวยิงทีมชาติกาบองเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายที่รับค่าเหนื่อยจำนวน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทำให้ทางทีมลอนดอนต้องโดนบีบให้เลือกว่าจะขายเขาออกไปในซัมเมอร์นี้ หรือเสียไปแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์หน้า อินเตอร์มิลาน บาร์เซโลนา เป็นหนึ่งในหลายสโมสรทั่วยุโรปที่จับตาสถานการณ์ของอดีตดาวเตะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และพร้อมขยับเข้ามาทาบทามหากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่ได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้เขากำลังจะลงนามในสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม และแน่นอนว่าค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นมหาศาล สะท้อนความสำคัญของตัวเขาต่อการไล่ล่าแชมป์ในฤดูกาลนี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับวันใหม่เลยครับผม ไปดูประเด็นต่อไปเลยครับ สิงห์ผงาดใกล้ได้ตัวมาร์ติเนส เดลี่เทเลกราฟรายงานข่าวว่าแอสตันวิลล่าหวังว่าจะสามารถปิดดีลคว้าตัวเอมิลิโน มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูมือสองของ Arsenal ไปร่วมทีมได้ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ เข้าใจกันดีว่าทางวิลล่าได้มีการเพิ่มข้อเสนอจากเดิมที่ยื่นเข้ามาในรอบแรก สิบห้า ล้านปอนด์ และทาง Arsenal ก็ได้ตอบรับข้อเสนอดังกล่าวแล้ว คาดว่ามาร์ติเนสจะย้ายทีมในอีกไม่กี่วันข้างหน้า สำหรับตัวแทนที่ทาง Arsenal เล็งไว้ก็คือดาวิด ลายา ผู้รักษาประตูทีมเบรนท์ฟอร์ดที่แสดงความต้องการที่จะย้ายมาเล่นให้กับทีมปืนใหญ่ และตอนนี้ทางเบรนท์ฟอร์ดยังปฏิเสธและไม่ต้องการที่จะขายนักเตะคนสำคัญในทีมออกไป แหล่งข่าวยังเปิดเผยอีกว่า Arsenal ได้ยื่นข้อเสนอจำนวน สิบ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อดาวิด ลายา แต่ถูกปฏิเสธไป เบรนท์ฟอร์ดแจ้งกับ Arsenal ว่านักเตะไม่ได้มีไว้ขาย ด้าน อินดิเพนเดนต์ สื่ออีกสำนักของอังกฤษรายงานว่ามาร์ติเนสได้บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางวิลล่าแล้ว โดยเขาจะเซ็นสัญญาระยะยาว สี่ ปี รับค่าเหนื่อยจำนวน หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และการันตีตำแหน่งมือหนึ่งให้กับนายทวารรายนี้อีกด้วย เบื้องหลังที่ Arsenal ยอมปล่อยมาร์ติเนสออกจากทีมครั้งนี้ เนื่องจากนักเตะปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่ทางสโมสรยื่นให้ และเขาแสดงความชัดเจนว่าต้องการเวลาลงสนามเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุด ซึ่งทาง Arsenal ก็ไม่สามารถการันตีเรื่องดังกล่าวให้กับเขาได้ ในประเด็นนี้นะครับก็วินวินกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ทางนักเตะก็มีโอกาสในการลงสนามในต้นสังกัดใหม่ ส่วนอาร์เซนอลก็ได้เงินในการเสริมทัพนะครับผม มาดูประเด็นต่อไปเลยครับ ลือปืนสนดึงเอลชาราวี มีรายงานระบุว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจสเตฟานเอลชาราวี และกำลังติดต่อกับเอเย่นต์ของนักเตะ ถึงการคว้าไปร่วมทีมในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม กองหน้าทีมชาติอิตาลีย้ายจากโรม่าไปเล่นในลีกประเทศจีน กับเซี่ยงไฮ้เซินหัว เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วด้วยค่าตัว สิบเก้า ล้านยูโร อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ต้องการกลับไปเล่นที่ยุโรป โดยมีโรม่าเป็นหนึ่งในเป้าหมาย ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังมีการพูดคุยกับเอเย่นต์ของเอลชาราวีเพื่อหวังดึงตัวเขากลับไปเล่นที่ลีกเอิง เหมือนสมัยที่เคยไปอยู่กับโมนาโก อย่างไรก็ตามล่าสุดจานลูก้า ดิมาซิโอ และนิโคโลซีล่า สองนักข่าวดังชาวอิตาลี ระบุว่าอาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งที่กำลังติดต่อในการดึงตัวเอลชาราวีมาร่วมทีม เซี่ยงไฮ้เซินหัวพร้อมปล่อยเอลชาราวีกลับไปเล่นที่ยุโรปแบบยืมตัว นอกจากทีมที่กล่าวมาข้างต้นแล้วก็ยังมีทีมอย่างยูเวนตุส แอตเลติโกมาดริด ที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นกัน สำหรับตัวผมแล้วมองว่าน่าจะเป็นข่าวลือนะครับ เพราะนักเตะในเกมรุกของอาร์เซนอลมีให้ใช้งานอย่างเพียงพอแล้วครับ มาดูประเด็นต่อไปเลยครับผม เปแอสเชเลิกสนเบเยรินหันไปยืมตัวฟลอเรนซี่เติมแบ็คขวา มีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงใกล้จะปิดดีลยืมตัวอเล็กซานโดร ฟลอเรนซี่ของโรม่ามาเติมในตำแหน่งแบ็คขวา และทำให้พวกเขาถอนความสนใจในการดึงเฮกตอร์เบรินไปร่วมทีม เปแอสเชกำลังต้องการแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมในซัมเมอร์นี้ แล้วดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี ก็ใกล้ที่จะย้ายมาค้าแข้งในแดนน้ำหอมด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปี และมีออปชั่นซื้อขาดในภายหลัง เปแอสเชผ่านการเป็นข่าวกับเบรินมาก่อนหน้านี้ และเชื่อว่าอาร์เซนอลพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอหากมีราคาที่เหมาะสมสำหรับการดึงตัว ถึงอย่างนั้นหากดีลฟลอเรนซี่เป็นจริง ก็น่าจะทำให้พวกเขาพอใจกับตัวเลือกแบ็คขวาที่มีอยู่ในมือ ฟลอเรนซี่จะเข้ามาทดแทนโทมัสโมริเยที่ย้ายออกไปอยู่กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และจะกลายเป็นนักเตะอิตาลีคนที่สองภายในทีม หลังจากมีมาโกไวเลติกอยู่หนึ่งคนแล้ว เขาโดนปล่อยยืมตัวไปกับบาเลนเซียในครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว และได้ลงสนามในลาลิก้าไปจำนวน สิบสอง เกมด้วยกัน เปาโล ฟอนเซกา กุนซือของหมาป่ากรุงโรม ปรับแผนมาใช้หลังสามคน ซึ่งก็เปิดทางให้ฟลอเรนซี่ยืนกราบขวาได้ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีความสุข และไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมเลย ทีมที่ให้ความสนใจเบเยรินก็ตัดไปอีกหนึ่งทีมนะครับผม รอดูกันต่อไปนะครับว่าสถานการณ์ของเบเยรินนั้นจะเป็นยังไงในอนาคตครับ บอร์ดบริหารปืนปัดข่าว เซ็นนักเตะโดยเลือกจากเอเย่นต์ วินัยเวนคาเตซาม กรรมการผู้จัดการสโมสร Arsenal ปฏิเสธความกังวลเรื่องความสัมพันธ์ของทีมกับเคียนจูรับเชียน ซูเปอร์เอเย่นต์ชื่อดัง ชูรับเชียนมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับเอดู ผู้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสร เช่นเดียวกับลาอูซาเยอี อดีตหัวหน้าแผนกฟุตบอลของสโมสร มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นอย่างมากมาย ระหว่างอาร์เซนอลกับชูรับเชียน โดยเอเย่นต์รายนี้เป็นผู้ดูแลทั้งดาวิดลุย เซดริกซัวเรส และวิลเลียน ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในซัมเมอร์นี้ วินัยตอบว่า ผมดีใจที่คุณถามคำถามนี้นะ ผมได้เห็นได้อ่านและได้ซึมซับหลายๆอย่างที่ถูกพูดถึงเกี่ยวกับการทำงานของเรากับเอเย่นต์ เราไม่ได้เลือกนักเตะจากเอเย่นต์ของพวกเขา เราเลือกนักเตะจากตำแหน่งที่เราต้องการเสริมความแข็งแกร่ง และคาแรคเตอร์ที่เรามองหาจากผู้เล่นว่าเขาคนนั้นมีคาแรคเตอร์อย่างที่เราชอบหรือเปล่า เอเย่นต์ของพวกเขาคือใครเป็นเรื่องสุดท้ายเลย เมื่อเราตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าจะได้นักเตะแบบไหน พวกเราไม่ได้เซ็นสัญญากับนักเตะโดยเลือกจากเอเย่นต์ นั่นคงเป็นแผนการที่บ้าบอมากๆ เป็นการลดกระแสแฟนบอลนะครับที่มีการวิจารณ์ว่าทำไมนักเตะที่อาร์เซนอลดึงเข้ามานั้น ล้วนแต่เป็นนักเตะของเคียชูรับเชียนทั้งนั้นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลที่ผมหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังครับผม ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในเรื่องของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Gunnerขยี้ข่าวช่องนี้ด้วยนะครับผม วันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ